ฟังด่วนญี่ปุ่นจับตาไทยดาร์บี้ สุภโชคเอกนิษฐ์ลุ้นตัวจริงซัปโปโรเจออุระวะเดือดแน่ ด้านผู้ใหญ่สมาคมบอกอิชิอิไม่ควรมายุ่งกับช้างศึก U23 เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์มีหลายรสชาติให้รับประทานอร่อยมากๆ ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ช่วงแรก ไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันหน่อยก็เดินทางเข้ามาสู่นัดสุดท้ายของฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แน่นอนแชมป์ได้ไปแล้วคือวิสเซลโกเบนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่ามีลุ้นอะไรก็มีลุ้นอันดับ 3 ระหว่างอุระวะกับฮิโรชิมานะครับ นอกนั้นก็ได้ครบบทสรุปและตกชั้นก็มีไปแล้วคือโยโกฮาม่า FC นะครับ แต่คลิปนี้จะพูดถึงแมตช์ที่แฟนบอลชาวไทยรอดูมากๆเลยก็คือเกมไทยดาร์บี้นะครับ ที่ฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรต้นสังกัดของน้องเช็คสุภโชค จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุระวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ นี่คือ gen 2 เจอกัน และผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ทั้งสุภโชคและเอกนิษฐ์มีโอกาสลงสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยกันทั้งคู่นะครับ หลังจากฟอร์มการเล่นส่วนตัวทำได้ดีใน 2-3 เกมที่ผ่านมานะครับ เกมนี้เนี่ยให้จับตาดูหลายๆประเด็นครับคุณผู้ชม แต่ก่อนจะไปพูดถึงเกมเนี่ยผมขอขยับไปพูดถึงอุระวะต้นสังกัดของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อย เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมเจลีกนัดสุดท้ายของสกอร์ซ่านะครับ เดี๋ยวเขาจะกลับไปคุมทีมชาติโปแลนด์ ก็มีการแยกทางกับอุระวะ แฟนบอลก็เสียดายนะ โดยเฉพาะแฟนบอลชาวไทยเพราะสกอร์ซ่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบในตัวของบุ๊กเอกนิษฐ์อย่างมาก ให้โอกาสแล้วก็พัฒนาฝีเท้าของบุ๊กแต่อย่างที่บอกว่ามันคือวิถีฟุตบอลก็ต้องมีแยกทางกัน ส่วนตอนแรกตัวเต็งเฮดโค้ชคนใหม่ของอุระวะเนี่ยมันมี 3 รายชื่อคือโยอาคิมเลิฟฮันเซฟิก แล้วก็อีกหนึ่งคนคือมาเทียสฮอกโมนะครับ สองคนที่พูดก่อนหน้านี้ฟลิกกับโยคิมเลิฟเนี่ยเป็นดีกรีทีมชาติเยอรมันนะครับฮันเซฟิกนี่คุมบาเยิร์นส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นดีกรีทีมชาตินอร์เวย์ครับคุณผู้ชม คืออุระวะเขาจะใช้โค้ชแถบแนวเนี่ยจะใช้ยุโรปเป็นหลัก ล่าสุดนะครับ ตัวเต็งที่สุดนะจาก 3 คนนี้มีรายงานจากสื่อญี่ปุ่นว่า คนที่เต็งที่สุดจะเข้ามาคุมอุระวะคือมาเทียสฮอกโมนะครับ เป็นอดีตกุนซือทีมชาตินอร์เวย์ตั้งแต่ชุดเยาวชนไปจนถึงชุดใหญ่เลยนะครับ ก็คุมทีมดังมาแล้ว แล้วก็เคยคุมนี่ครับมาตินโอเดกาดเอลิงฮาแลนด์ด้วยนะ โอ้โห นี่ก็โปรไฟล์ดีมากๆ แล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะใช่หรือเปล่าแต่คนนี้เป็นตัวเต็ง ก็การได้โค้ชต่างชาติเนี่ยโอ้โหมันก็จะทำให้ ให้คนละ feel โค้ชญี่ปุ่นแล้วกันก็มันจะมีอะไรแท็กติกวิธีการต่างๆมันจะไม่ใช่ฟุตบอลหุ่นยนต์จนเกินไปแล้วกันนะครับเชื่อว่าบุ๊กได้อยู่ต่อกับทีมแน่นอนปีหน้าก็ต้องพิสูจน์กับโค้ชคนใหม่แล้วกันนะครับส่วนอุระวะเรดเดมอนเนี่ยในเกมที่เจอกับฮอกไกโดคอนซาโดเร่ซัปโปโรเนี่ยเจอปัญหาผู้เล่นเจ็บโดยเฉพาะฮิโรกิซากาอิแบ็คขวานะครับเจ็บแล้วก็มีในส่วนของโทชิกิทากาชิแนวรุกที่เจ็บหนักจากเกม FC Champions League ก็จะไม่มี2คนขณะที่จุมเปฮายาคาวะก็สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะครับ เอกนิษฐ์ปัญญา จากการฝึกซ้อมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า มีสิทธิ์ที่บุ๊กจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในรอบ2เกมนะครับเพราะ2เกมก่อนหน้านี้ตั้งแต่กลับมาจากทีมชาติเนี่ยเป็นตัวสำรองนากาจิมะทั้ง2นัดเลยทั้ง AFC Champions League แล้วก็ J League แต่ปรากฏว่าฟอร์มของนากาจิมะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกมนี้อาจจะเป็นโอกาสของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับยืนข้างบนเป็นฟิวตัวลุกอยู่ข้างหลังโชเซ่กันเป้นะแล้วก็แนวรับก็มีฮอยบาเทนโช ประตูก็ชูซาคุนิชิคาวะแดนกลางก็เคนอิวาโอะคู่กับไคโตะยาสุอิซ้ายโยชิโอะโคอิซุมิขวาโอคุโบะประมาณนี้11ตัวจริงของอุระวะเรเดมอนถ้าเป็นแบบนี้นะแต่ก็ยังต้องลุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เจ็บไม่ป่วยมีสิทธิ์ได้เห็นบุ๊กเป็นตัวจริงในเกมนี้นะเท่าที่ได้ผมได้รับรายงานมานะครับก็รอดูแล้วก็เป็นนัดสั่งลาสกอซ่าในเจลีกแต่โปรแกรมอุระวะยังไม่จบหลังจบ เจลีกเนี่ยมันยังมีฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกที่ไปเยือนทีมจากเวียดนามนะแล้วก็อีกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก แต่นี่คือนัดสุดท้ายของเจลีกของสกอซ่าก็รอดูนะแต่อุระวะก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ยเกมนี้แฟนบอลซัปโปโรให้ความสนใจมากเพราะว่ามันเป็นเกมอำลาชินจิโอโนะด้วยครับคุณผู้ชม รายงานจากพิธิบอกว่าซัปโปโรเนี่ยเขาเตรียมทีมพร้อมที่สุดเพื่อไทยดาร์บี้ที่เจลีกชอบเรียก เขาบอกจุดเด่นเกมนี้เนี่ยแฟนบอลญี่ปุ่นนอกจากอยากจะดูนักฟุตบอลไทยเจอกันใช่ไหมพวกเขายังตั้งตา รอก็คือ ชินจิโอโนะที่เขาจะอำลาตัวเองอำลาในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพในวัย 44 ปีนะครับซึ่งนักเตะคนนี้ทั้งพี่เจแล้วก็น้องเช็คได้รับการเรียนรู้ถึงความเป็นมืออาชีพทั้งในและนอกสนามจากผู้ชายคนนี้ แล้วบอกว่าการฝึกซ้อมของซัปโปโรเนี่ยที่เขาเปิดให้แฟนบอลเข้ามาชมปรากฏว่าแฟนบอลเข้ามาชมแน่นทุกวัน แล้วเขาบอกว่าบรรยากาศที่ซัปโปโรเนี่ยได้ยินว่าเกมเนี่ยตั๋วน่าจะหมดแล้วด้วยคนน่าจะมา 35,000 คนอัพนะครับเขาบอกเป็นบรรยากาศที่คึกคักของซัปโปโรโดมและเช็คก็พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ซัปโปโรจะต้องการเก็บชัยชนะส่งท้ายฟุตบอลเจลีกฤดูกาลนี้ให้ได้นี่ทางฝั่งของซัปโปโรเขาก็มาด้วยความมั่นใจเหมือนกันนะเกมนี้เช็คจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับจริงๆจะกลับมาเป็นตัวจริงตั้งแต่เกมหน้าแล้วแต่เขามีอาการล้าจากการเดินทางจากการมาช่วยทีมชาติไทยปิชาเลยพักเพื่อจะลงเกมนี้เต็มๆเช็คสุภโชคก็จะเล่นกับโอกาชิวะโคมาอิ ซ้ายน่าจะเป็นเดลตาอาโอกิไปเล่น ขวาน่าจะเป็นยูยะอาซาโนะอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอดูน่าจะเป็นชุดนี้แหละแต่เช็คออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะจากรายงานจากญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าพร้อมมากๆนะครับบรรยากาศเกมนี้น่าดูแต่สถิติที่เจอกันเนี่ย5เกมหลังสุดโคตรสูสีอ่ะอุระวะกับซัปโปโรเจอกันทีไรเนี่ยแม่งจะเสมอกันเยอะเสมอ3นัดชนะคนละนัด นัดแรกเนี่ยอุระวะเปิดบ้านชนะมา4-1ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะผมว่าเป็นเกมที่สนุกลุ้นกันอยากเห็นทั้งคู่เป็นตัวจริงเลยทั้งเอกนิษฐ์กับสุภโชคมันจะเป็นเกมที่น่าดูยอดวิวและการพูดถึงน่าจะเยอะมากนะครับมีโอกาสเป็นตัวจริงสูงอ่ะก็รอดูการวันอาทิตย์นี้นะครับ3 ธันวาคม เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับดูกันได้หลายช่องทางเลยนะครับดูกันได้ ส่งเสริมให้นักเตะไทยไปเล่นเจลีกไปเล่นลีกอื่นเยอะๆนะครับเพื่อจะช่วยพัฒนาอยู่ไทยลีกอย่างเดียวไม่พอเพราะถ้าคุณไปถามเลยนะครับเอกนิษฐ์สุภโชคสุพนัทตอนนี้ที่กำลังค้าแข้งอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขาได้ค้นพบฟุตบอลที่มันแตกต่างออกไปและตัวเขาพัฒนาขึ้น พูดเป็นเสียงเดียวกันเพราะฉะนั้นนักเตะไทยอยากเก่งอยากช่วยทีมชาติไทยให้เยอะขึ้นต้องมาลีกต่างประเทศนะครับรอดูแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนรอติดตามนะครับ แล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะเรียกนักเตะมาเก็บตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงเดือนมกราคมก่อนจะลงเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่กาตาร์ในช่วงกลางปีหน้านะครับเราเจอกับทั้งซาอุ อิรักใช่ไหม ล่าสุดเนี่ยก็มีการประกาศ 30 รายชื่อที่จะเรียกเข้ามาเก็บตัวในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็จะมีโจนาธานเข็มดีมีสุพนัทมีชาญรงค์แต่เดี๋ยวจะรอดูว่าจะได้ใครมาบ้างเพราะต้องมีหลายคนที่ไปรับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ล่าสุดเนี่ยเป็นทาง คุณยุทธนาหยิมการลุนนะครับนี่เป็นอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็เป็นคนที่ช่วยดูแลทีมชาติไทยU23 ได้เปิดเผยถึงทีมชาติไทยU23 ในหลายๆประเด็นทั้งเรื่องสัญญาของโค้ชอิสระแล้วก็มีข่าวว่าอีชิจะมาช่วยดูU23 ด้วยจริงไหมหากได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชชุดใหญ่ คุณยุทธนาก็บอกว่าสัญญาของโค้ชละที่มีการต่อสัญญาจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแม้จะเป็นการต่อสัญญาเกินวาระของนายกสมาคมแต่ระยะสัญญาแค่ไม่กี่เดือนอีกทั้งค่าใช้จ่ายไม่สูงจึงไม่เป็นปัญหากับสมาคมหรือสภากรรมการที่สำคัญคือโค้ชอิสระทำทีมชุดนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หากไม่ต่อสัญญาจะขาดความต่อเนื่องส่วนกระแสข่าวที่ว่ามาซาทาดะอิชิอิว่าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยจะต้องเข้ามาคุมทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีด้วยนั้นเนี่ย เขา คุณยุทธนาบอกยอมรับว่าทราบเรื่องนี้มาเช่นเดียวกันและได้คุยกับผู้บริหารสมาคมฟุตบอลแล้วด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาคิดว่าไม่เห็นด้วยเพราะโค้ชอิสระรวมถึงทีมงานอยู่กับทีมมานานรู้จักนักเตะทุกคนเป็นอย่างดีพร้อมกับทำการบ้านในการเจอกับทีมชาติที่จะเจอในชิงแชมป์เอเชียไว้หมดแล้วจึงคัดค้านความต้องการของอิชิอิซึ่งผู้บริหารสมาคมก็เห็นชอบด้วยกับข้อนี้ อ๋อนี่เขาพูดมาเหมือนว่าตอนแรกอิชิจะมีโอกาสมาคุม U23 ด้วยแต่ล่าสุดเนี่ย คุณยุทธนาที่ดูแลชุดนี้กับผู้ใหญ่สมาคมบอกว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าให้โค้ชหลักอยู่กับทีมมานานนะเท่าที่ผมแปลจากบทสัมภาษณ์มานะ แล้วก็บอกว่าชิงแชมป์เอเชียเราต้องการนักเตะที่ดีที่สุดซึ่งได้พูดคุยกับนักเตะทุกคนที่ต้องการจะไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายหนึ่งในนั้นคือสุพนัทและโจนาธานก็พร้อมจะรับใช้ทีมชาติไทยเดี๋ยวรอดูผลงานของโค้ชละจะเป็นยังไง แต่ไม่รู้จะอิชิจะมาช่วยหรือเปล่าตอนแรกอาจจะมาช่วยแต่ถ้าเกิดคุณยุทธนาพูดแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้มาแล้วน่าจะโฟกัสชุดใหญ่อย่างเดียวแล้วกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับข่าวทีมชาติไทย U23 ที่ Channel ต้องซุยนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับและต้องขอขอบคุณบทสัมภาษณ์จากเพจบอลไทยสแตนด้วยนะครับ พี่อายน่าจะเขียนข่าวนี้นะ ก็ ฟังกันแต่ที่แน่ๆคอมเมนต์ลั่นยับเกี่ยวกับข่าวนี้ เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับอ่ะคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าที่สำคัญนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ